สวัสดีครับพบกันอีกแล้วครับกับส่องพระกับผมต้นท่าศาลานะครับ วันนี้เราได้เหรียญรุ่นแรกตาพรานบุญวัดยางใหญ่มานะครับ เราได้มาทั้งหมดสามเนื้อนะครับ มีทั้งหมดสามเหรียญตอนนี้ แต่ที่เขาสร้างจริงๆก็มี ยังมีเนื้ออัปปะก้า เนื้อเฮลแล้วก็เนื้อทองคำนะครับ แต่ตอนนี้ผมได้มาสามเหรียญนะครับ ก็จะเป็น เนื้อ เนื้อทองฝาบาท เนื้อทองแดงมหาเสน่ห์ แล้วก็เนื้อทอง เพ่งจันทร์นะครับ เนื้อทองเพ่งจันทร์นะครับ เนื้อนี้ เนื้อทั้งหมดนี้ที่ผมมีอยู่ตอนนี้นะครับ เนื้อ ทองฝาบาทจะสร้างทั้งหมด สามพัน เหรียญนะครับ แล้วก็เนื้อ ทองแดงมหาเสน่ห์นะครับ สร้างทั้งหมด สามพัน เหรียญนะครับ เนื้อ เพ่งจันทร์นะครับ หรือว่าทองเพ่งจันทร์ที่เขาเรียกกันนะครับ เนื้อนี้นะครับ สร้างทั้งหมด สี่พัน เหรียญนะครับ ตอนนี้นะครับ เหรียญตาพรานบุญนะครับ วัดยางใหญ่ท่าศาลานครศรีธรรมราชนะครับ เป็นที่โด่งดังมากเลยนะครับ ตอนนี้ ถ้าใครมาวัดเจดีย์ไอ้ไข่หรือว่าวัดเจดีย์ตาไข่นะครับ ก็จะต้องมาแวะที่วัดยางใหญ่นะครับ ส่วนวัตถุของมงคลของท่านนะครับ เป็นวัตถุมงคลเหรียญรุ่นแรกนะครับ ที่ผมเอามา ให้ชมกันในวันนี้นะครับ เหรียญนี้จะออก ตอนปีสองห้าห้าเจ็ดนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ ส่วนตัวเหรียญนะครับ นี่เป็นตัวกล่องนะครับ กล่อง เรามาดูตัวเหรียญกันนะครับ นี่เนื้อ เนื้อทองฝาบาทนะครับ เนื้อทองฝาบาท นี่ เดี๋ยวเรามาดูเปิดฝากล่องดูกันเลยนะครับ นี่จะสวยแบบนี้เลยนะครับ ทุกเหรียญเลยนะครับ เรามาดูกันนะครับ ในส่วนของตัวเหรียญทั้งหมดนะครับ เหรียญทั้งหมดนี่จะมีโค้ดถอกนะครับ ที่เป็นเบอร์ไหลนะครับ เบอร์ไหลของตาพานนะครับ จะมีทุกเหรียญเลยนะครับ ไม่ว่าเนื้อไหนนะครับ นี่จะมีอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ จะมีอยู่ทุกเหรียญเลยนะครับ ที่ปลายปากกานะครับ มาดูกันนะครับโค้ด นี่ครับ จะมีตัวโค้ดตอกนะครับ เป็น เป็นตัวยันนะครับ เป็นตัวยันตอกนะครับ นี่ เห็นแล้วยังครับ เป็นตัวยันตอกนะครับ จะมีทุกเหรียญเลยนะครับ นี่ครับ เหรียญนี้ก็เหมือนกันครับ จะมีทุกเหรียญเลยนะครับ แล้วเรามาดูด้านหลังกันเลยครับ มาดูในส่วนของด้านหลังนะครับ ส่วนของด้านหลังนะครับ จะเป็นยัน ยันมากเลยนะครับ เป็นยัน ยันตาพรานบุญนะครับ มีทั้งหมดมียันหนุนทรัพย์มีอะไรหลายๆอย่างนะครับ ในส่วนนี้ผมก็ไม่รู้เรื่องของตัวยันมากเท่าไหร่นะครับ แต่มาให้ดูกันนะครับ แบบว่า คือได้ไปเจอที่ไหนก็จะได้เก็บเช่าหากันนะครับ สร้างน้อยมากครับ ตัวนี้แค่ สามพัน เหรียญ สามพัน เหรียญ แล้วก็ สี่พัน เหรียญนะครับ นี่ครับ ตอนนี้เหรียญยังไม่มีเหรียญลอกเลียนแบบนะครับ ก็ตอนนี้ค่าเช่ากันอยู่สบายมากเลยครับ แต่ต่อไปข้างหน้าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ถ้ามีเหรียญลอกเลียนแบบตอนไหนเดี๋ยวค่อยเอามาให้ดูนะครับ แต่ผมหวังว่าคงจะไม่มีนะครับ นี่ครับ มีบาร์โค้ดนะครับ จะเป็นรอย จะเป็นรอยแบบโผล่ออกมาเลยครับ เป็นรอยตอกบาร์โค้ดนะครับ ต่อโค้ดนะครับ ทะลุ เกือบทะลุเลยนะครับ นี่ครับ มันเป็น ฮานศิลป์ของวัดเลยนะครับ นี่ครับ เป็นรอยโบง เป็นรอยโผล่มาเลยครับ มีทุกเหรียญนะครับ นะครับ นี่ความคมชัดนะครับ เหรียญสว่างมากเลยครับ สวยมากครับ ส่วน ส่วน ส่วนมากเหรียญที่เจอจะเป็นเหรียญสวยเกือบทั้งหมดเลยนะครับ เพราะเป็นพระปีพศไม่ลึกเท่าไหร่นะครับ ปี สองห้าห้าเจ็ด นะครับ เพิ่งออกมา ตอนนี้นะครับ ด้านเมตตามหานิยมนะครับ ค้าขายนะครับ เป็นบรมอาจารย์มโนรานะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ เหรียญตาพรานบุญวัดยางใหญ่นะครับ รุ่นแรกนะครับ นี่ครับ ครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปอีกนะครับ ใครอยากรู้ว่าอะไรก็พิมพ์กันมาได้นะครับ ถ้าผมมีเดี๋ยวผมจะเอามา รีวิวให้ดูนะครับ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ